ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน มาพบกันกับการคำนวณตัวเลขหวยรัฐบาลหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ฟันธงตัวเลขกัน เรามาดูว่าเลข สองศูนย์เก้า กับ ห้าหนึ่ง คิดกันยังไง งวดที่ผ่านมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนเลยที่ถูกรางวัลกัน และขอบคุณสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ งวดนี้เดี๋ยวเราจะมาฟันธงตัวเลขกัน ว่าได้เลขตัวไหนบ้างวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เราจะมาดูที่ไปที่มาของเลข สองศูนย์เก้า กันว่าคิดกันยังไง สูตรของเรานะครับใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคนคิดง่ายทำง่าย นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้เพราะเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานั่นเอง เราจะมาดูงวดที่ผ่านผ่านมากันก่อน วิธีการคิดทุกคนจะได้คิดเป็นทำเป็นนั่นเอง ผมจะทำให้ดูจากวันที่หนึ่งธันวาคมก่อน เป็นตัวอย่างนะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้คือจุดขยันออกนั่นเอง หลักร้อยเราใช้จุดหลักหมื่นหลักสิบสองตัวล่างและหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าทุกครั้ง หลักสิบใช้หลักสิบครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าและหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายทุกครั้ง หลักหน่วยใช้หลักหน่วยและหลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างทุกครั้ง เรามาดูวิธีการบวกเลขกัน เราจะไปฟันธงหลักสิบก่อนอันดับแรก สอง ห้า ศูนย์ เรานำตัวเลขสามจุดนี้มาบวกกัน สอง ห้า ศูนย์ บวกกันจะได้เลขเจ็ด ให้บวกสามแต้มทุกครั้ง เจ็ดบวกสามได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หกแบบนี้ หลักสิบเราฟันธงไว้ก่อนเลยคือศูนย์ สาม และก็หก ไปดูหลักสิบเอ่อไปดูหลักร้อย หก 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 เรานำเลขสามตัวนี้มารวมแต้มกัน หก สามตัวบวกกันได้สิบแปดก็คือเลขแปด เพิ่มเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งและเป็นสอง สาม หก หนึ่ง สามบวกหกและก็บวกหนึ่งได้เท่ากับสิบคือศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่ง สอง สามและก็สี่แบบนี้ นี่คือเลขหลักร้อยมีห้าตัวหลักหน่วยมีห้าตัวส่วนหลักสิบมีแค่สามตัวตั้งเอาไว้ วิธีการตัดตัวเลข หลักร้อยเราจะเลือกแค่ตัวเดียว หลักหน่วยก็เช่นกัน ตำแหน่งที่เราต้องตัดหลักร้อยคือ หลักหน่วยสองตัวล่างหลักร้อยครั้งที่สองของเลขหน้า ส่วนหลักหน่วยให้วงไปที่หลักแสนกับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง หนึ่งบวกห้า และมีอีกตัวหนึ่ง ก็คือเลขเจ็ด หกบวกแปด และมีอีกตัวหนึ่ง ก็คือเลข เก้านั่นเอง แบบนี้ เวลาเราบวกกัน หนึ่งบวกห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับเลขสิบสามก็คือสาม คู่ของสามจะเป็นเลขแปด หรือให้ทุกคนบวกห้า ง่ายๆหกบวกแปด สิบสี่ สี่บวกเก้า สิบสามก็คือสามคู่ของสามคือเลขแปด หรือบวกห้าง่ายๆ แบบนี้ วิธีการเลือกตัวเลข ให้ทุกคนเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียว ฟันธงไปที่หลักร้อย เลือกตัวที่ซ้ำกันแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียว ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เราก็นำเลขแปดไปวางข้างหน้า และนำเลขสามไปวางข้างหลังแบบนี้ เราก็จะได้ตัวเลขงวดละสามชุดแบบนี้ไปเสี่ยง หวยรัฐบาลนั่นเอง หนึ่งธันวาเราคำนวณออกสิบหกธันวา เลขที่ออกแปดหกสามนั่นเอง แบบนี้เราฟันธงถูกต้องเลขแปดหลักร้อย หลักหน่วยเลขสาม ตัวที่ถูกก็คือ แปดหกสามนั่นเองเพราะว่าหลักสิบมีเลขหกอยู่ตัวหนึ่ง งวดถัดไปเวลาเราจะคำนวณอีกเราก็ไปเอาข้อมูลที่ออกมาแล้ว มาคำนวณในงวดถัดไป เราวงไปที่จุดขยันออก หลักร้อยวงไปที่ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบสองตัวล่าง และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักสิบวงไปที่หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองและหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้าย หลักสุดท้ายหลักหน่วยวงไปที่หลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างนั่นเอง นี่คือจุดขยันออก เราจะไปฟันธงหลักสิบก่อนเก้า เจ็ด แปดบวกกัน เก้าบวกเจ็ดบวกแปด เก้าบวกเจ็ด สิบหก หกบวกแปดได้สิบสี่ก็คือเลขสี่ ให้บวกสามแต้ม จะได้เลขเจ็ด บวกสามแต้มได้ศูนย์และได้สามนั่นเอง แบบนี้ เราฟันธงไปที่หลักสิบ หลักร้อยเก้า สอง ศูนย์บวกกัน เก้าบวกสองบวกศูนย์ได้เท่ากับสิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสอง เป็นสามเป็นสี่เป็นห้า สาม สอง หนึ่งบวกกัน สามบวกสองบวกหนึ่งได้เท่ากับหก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์แบบนี้ ส่วนตัวตัดเราจะเลือกแค่ตัวเดียวและตัวเดียว จุดนี้จะเป็นตัวตัดหลักหน่วยสองตัวล่างหลักร้อยครั้งที่สอง จุดนี้เป็นตัวตัดหลักแสนกับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ด แต่จะมีอีกตัวหนึ่งเป็น ตัวพิเศษคือเลขสี่ ศูนย์กับแปด แปดกับศูนย์ได้หมดนะครับแล้วจะมีอีกตัวหนึ่ง งวดนี้เป็นเลขหก นี่เป็นตัวสำคัญ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกสี่ สิบสอง สองคู่กับเจ็ดหรือให้บวกห้านั่นเอง แปด ศูนย์ หกบวกกันได้สิบสี่ สี่คู่กับเก้าหรือบวกห้านั่นเอง เราก็ดูข้างบนข้างล่างตัวไหนที่เหมือนกัน เราดึงออกมาฟันธง ตัวไหนที่เหมือนกันเราก็ดึงออกมาฟันธงได้เลย นำเลขเก้าไปวางหลักหน่วย นำเลขสองไปวางหลักร้อย ก็จะได้เลขสามตัวงวดละสามชุดแบบนี้ สิบหกธันวาออกวันที่สองมกราคมสองศูนย์เก้า ถูกกันทุกคน สอง หลักสิบมีศูนย์ตัวหนึ่งและก็เก้า แบบนี้สามารถไปลุ้นรางวัลได้นั่นเอง ทีนี้ใครที่สนใจอยากได้สูตรไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล เราสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตามเบอร์นี้ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เบอร์นี้ คือเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง ใครมีไลน์ก็ทักมาหาเราได้ หรือใครจะโทรก็โทรได้เช่นกันถ้าใครอยากจะโทรมาคุยกันก็เบอร์นี้แหละ สูตรที่ส่งให้จะบอกวิธีคิดวิธีบวกทุกจุด จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ จุดนี้นั่นเอง และอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นั่นเอง เพราะสองตัวเรารู้ไปแล้ว สองตัวเรารู้ไปแล้วทีนี้ มีอีกตัวหนึ่งเป็นเคล็ดลับสำคัญ คิดง่ายบวกเลขเป็นทำได้ทุกคนงวดละสามชุด สูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกทุกจุดรวมถึงจุดนี้ด้วยและจุดนี้นั่นเอง สนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมได้ ผมจะทำงวดหน้าให้ดูเลยว่าได้เลขตัวไหนบ้าง หลักร้อยวงไปที่เดิม หลักหมื่น หลักสิบสองตัวล่าง และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักสิบวงที่เดิมคือหลักสิบครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า และหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยวงไปที่หลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่าง เราจะฟันธงหลักสิบก่อน สี่ศูนย์สาม สี่บวกศูนย์แล้วก็บวกสามจะได้เท่ากับเลขเจ็ด ให้บวกไปสามแต้ม จะได้ศูนย์ บวกสามแต้มได้สามและก็ได้หกนั่นเอง นี่คือเลขฟันธงหลักสิบงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมคืองวดหน้า ถ้าจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลือก ใบที่มีหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขสามเลขหกมีโอกาสถูกรางวัลต่อเนื่องเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นเอง ส่วนหลักร้อย สามห้าหก บวกกันมานะครับแปดบวกหก สิบสี่ สี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปด มีปากกาจดไว้ดูได้นี่คือข้อมูลหลักร้อยงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม เก้าบวกห้า บวกหนึ่ง ได้สิบห้า ห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้านี่คือข้อมูลหลักหน่วยวันที่สิบเจ็ดมกราคม ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู แต่ถ้าจะเลือกแค่ตัวเดียว หลักหน่วยสองตัวล่างหลักร้อยครั้งที่สอง หลักแสนกับหลักร้อย หนึ่งกับศูนย์มาตั้ง เจ็ดกับสองมาตั้ง แต่จะมีอีกตัวหนึ่ง จะมีอีกตัวหนึ่งที่เรานำมาวางบวก บวกได้เท่าไหร่ให้เพิ่มไปห้าแต้ม หลักหน่วยก็เช่นกันจะมีอีกตัวหนึ่ง บวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปห้าแต้ม คือจุดนี้อีกตัวหนึ่งนั่นเอง และจะมีแค่ตัวเดียว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่ชนกัน จะมีแค่ตัวเดียวคือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ที่ชนกันจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น เอามาวางหน้าวางหลัง ก็จะได้เลขสามตัวสามชุดงวดหน้านั่นเอง รับเฉพาะใครที่ชอบ เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวยรัฐบาลเท่านั้น ได้ข้อมูลไปก็จะรู้เองว่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขอะไรอีกตัวหนึ่งเป็นเลขอะไร ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ทักไลน์มาปรึกษากันได้อยากได้สูตรไปคำนวณเองเพราะสูตรนี้คิดง่ายมาก บวกเลขเป็นทำได้ทุกคนนั่นเอง นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับหลักร้อยตัวไหนจะออกหลักสิบตัวไหนจะออกหลักหน่วยตัวไหนจะออก นี่คือข้อมูลสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ทีนี้ เราจะไปดูจุดขยันออกสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้าง ว่า มีจุดไหนบ้าง บวกเลขเป็นทำได้ทุกคน จะทำตัวอย่างให้ดูจากวันที่หนึ่งธันวาคมเหมือนกัน หลักสิบให้วงไปที่ หลักแสน หลักพันรางวัลที่หนึ่งและดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยกับหลักหน่วยตรงนี้ จำจุดไว้ให้ดีใช้แค่สี่จุด ส่วนหลักหน่วยวงไปที่หลักสิบสองตัวล่าง หลักร้อยที่หนึ่ง และ หลักร้อยที่สองเลขท้ายนั่นเอง เราไปฟันธงหลักสิบก่อน หกบวกเก้าบวกศูนย์และบวกแปด หกบวกเก้า สิบห้า ห้าบวกแปด ห้าบวกแปดได้สิบสามก็คือสามนั่นเอง ให้บวกสามแต้มเหมือนกับสูตรสามตัว สามบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสาม สิบสองแบบนี้ หก หก หกนำมาบวกกัน หกบวกกันสามตัวจะได้สิบแปดก็คือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและก็สองนั่นเอง ทีนี้เราจะฟันธงแค่ตัวเดียว ให้เราวงที่หลักแสน กับหลักหน่วยตรงนี้ หกบวกสาม แต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ก็คือเลขสองมาบวกเพิ่ม บวกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งจะต้องคู่กับหกหรือว่าบวกห้านั่นเอง ทีนี้เราเลือกตัวที่ชนกันออกมาก็คือเลขหนึ่ง เอาไปวางข้างหลังได้เลย เลขก็จะมีสามชุดเหมือนกับสูตรสามตัวนั่นเอง หนึ่งธันวาออกสิบหกธันวาเลขที่ออกคือสองหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกได้ งวดต่อไปเราคำนวณอีก เราวงไปที่จุดขยันออกก็คือเลขหลักแสน หลักพัน หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้าย จุดขยันออกหลักหน่วยวงไปที่หลักสิบสองตัวล่าง หลักร้อยที่หนึ่งเลขหน้าหลักร้อยที่สองเลขท้ายนั่นเอง เราก็ไปฟันธงที่หลักสิบก่อน ศูนย์บวกเจ็ด บวกแปดและก็บวกหนึ่งนั่นเอง ได้เท่ากับสิบหกคือหก บวกให้ถูกต้องนะครับแล้วก็บวกสามแต้มได้เท่ากับเก้า บวกสามได้สองบวกสามได้ห้าแบบนี้ ฝั่งหลักหน่วยสอง สอง สามนะครับนำมาบวกกัน สอง สอง สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง ทีนี้เราจะเลือกแค่ตัวเดียวเราก็วงไปที่หลักแสนกับหลักหน่วย ก็คือศูนย์บวกสาม แต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญคือเลขสามนั่นเอง บวกกันได้หก หกคู่กับหนึ่งหรือบวกห้า ทีนี้เราก็วงตัวที่ชนกันออกมาคือเลขหนึ่ง ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเองวางเลขหนึ่ง เลขหนึ่งและก็เลขหนึ่ง งวดละสามชุด สิบหกธันวาออกวันที่ สองมกรางวดแรกของปีออกห้าหนึ่งนั่นเอง เห็นไหมครับ หวังว่าทุกคนคงจะพอทำได้ เพราะว่าสูตรของเราคิดง่ายบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน เพียงแค่จำจุดขยันออกที่เราวงเอาไว้ให้ดูแค่นั้นเอง นะครับ ทีนี้สูตรที่ส่งไปให้นะครับใครอยากได้ ให้ติดต่อมาเบอร์นี้ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย สะดวกทักมาทางไลน์ก็ได้หรือว่าโทรมาก็ได้ สูตรส่งให้ ทั้งสามตัวและสองตัวนั่นเอง จะได้ถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้มาดูงวดหน้ากัน ทำให้ดูก่อนออก เรามาดูจุดขยันออกหลักสิบก่อน หลักแสนหลักพัน หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้าย หลักสิบสองตัวล่างหลักร้อยที่หนึ่ง เลขหน้าหลักร้อยที่สองเลขท้ายนั่นเอง เจ็ด บวกศูนย์บวกสามและบวกหก ได้เท่ากับสิบหกก็คือหกพอได้หกแล้วให้บวกไปสามแต้มจะได้เก้า สอง ห้า ไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลหลักสิบนะครับเก้า สอง ห้า ตัวใดตัวหนึ่งน่าจะออกได้ ห้า สี่ สอง ห้าบวกสี่แล้วก็บวกสอง สิบเอ็ดคือหนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้า นี่คือหลักหน่วยวันที่ สิบเจ็ดมกราคมงวดหน้า ถ้าเราจะเลือกแค่ตัวเดียว เจ็ด บวกเก้า และจะมีอีกตัวหนึ่ง รับเฉพาะท่านใดที่ชอบ เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสูตรที่ส่งให้จะมีบอกว่าเอามาจากจุดไหนมาวางตรงนี้ บวกได้เท่าไหร่ คู่ของมันคือบวกห้า และจะมีตัวหนึ่ง ที่ชนกันกับเลขห้าตัวนี้ เอามาวางข้างหลัง ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ ให้คำปรึกษานะครับวิธีการคิดการคำนวณทุกจุดทุกตำแหน่ง นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ ทีนี้สูตรที่ส่งให้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณตัวเลขล่วงหน้า จุดขยันออกของตัวเลขนั่นเอง แต่บอกไว้ก่อนเราไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออก และไม่ได้มาแนะนำหรือว่าชวนให้ใครไปเล่นนะครับ ถ้าชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เราก็นำไปพิจารณาได้ แต่ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่า หลักสิบสองตัวล่างตัวไหนจะออกหลักหน่วยตัวไหนจะออก และสูตรสามตัวก็เช่นกัน เรามาลุ้นกันว่า หลักร้อยตัวไหนจะออก หลักสิบตัวไหนจะออกและหลักหน่วยตัวไหนจะออก แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าเลขสามชุดเป็นตัวไหนก็ เอาสูตรไปคำนวณได้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นั่นเอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้คิดง่ายทำง่ายใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน ชอบการคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรา ขอบคุณอีกครั้ง สำหรับน้ำใจที่แบ่งปันให้กำลังใจกันมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชค มีลาภคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง และสำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ